ว้าว สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ 12 สิงหาครับ ที่นี่บ้านสมสะอาดครับ อำเภอตระการพืชผล ฝนตกแรงมาก หลังจากที่แล้งมานานครับ บรรยากาศน่านอนเลยทีเดียวครับผม ไม่แห้งโลด บรรยากาศดีมาก วันนี้วันหยุดครับ บ่ได้ไปไสครับผม พอดีฝนตก ต้นบักฮุ่งจนสิล้มนะ ทางอื่นเป็นไดน้อครับผม ตกบ่น้อ ตอนนี้ตระการแห้งมากๆ ครับ จะได้หว่านปุ๋ยเข้าได้บาดแดน มีทั้งฝนทั้งลมนะครับผม ลมก็มี ฝนก็มา สดชื่นครับ